รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ อาทิตย์เกตมหาจักรมหาพลัง ครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับแม่จังหวะอาทิตย์มาเป็นมหาจักรนี่นะครับ ต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะครับ แต่เหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรที่แบบว่าไงไม่ใช่มือเปล่านะครับ เหนื่อยแล้วมีอะไรติดไม้ติดมือแน่นอนนะครับผม เพราะว่าดาว อาทิตย์นะครับเจ้าเรือนภพพันธุของท่านเนี่ยมีความเป็นมหาจักรนะครับผม ทีนี้เนี่ยเป็นมหาจักรนะฮะในภพสาชะแล้วก็มีการมาร่วมกระตุ้นโดยดาวเกตเนี่ยนะครับ โอ้โห บอกได้เลยครับว่าจะได้อะไรที่ทำให้เรียกว่า มันมีหน้ามีตานะเพราะยศศักดิ์ไทยอาทิตย์เนาะการที่จะได้มาซึ่งสังหาและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะมันจะเรียกว่าเพิ่มความโออาโอโถงให้กับตัวท่านเลยทีเดียวนะครับผมเป็นเรื่องมีหน้ามีตาครับเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยนะฮะเรียกว่าได้มาเนี่ยโอ้โหคนเหลียวเลยนะคนเหลียวเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่าแต่เป็นของที่ดัดดาดเป็นของทั่วไปนะครับเหนื่อยแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่ๆนะครับเหนื่อยแน่ๆเพราะว่าตัวท่านเนี่ยนะเข้าไปอยู่ในภพพันธุเรียกได้ว่าโอ้โหจัดแจงจัดการเรื่องเหล่านี้เองเลยทีเดียวนะฮะจังหวะต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับดาวประจำตัวของท่านกับดาวอังคารเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเกี่ยวก้อยลงไปอยู่กันในภพพันธุนะครับถูกเล็งมาด้วยนะฮะดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะครับโอ้โหตอนแรกนี่ถือว่าเหน่งๆเลยนะครับมาเป็นคู่ศัตรูเต็มแรงกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยจังหวะอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะต้องทำเรื่องอะไรต่างๆเหนื่อยแรงครับเหนื่อยกาย แล้วอาจจะต้องเหนื่อยใจด้วยดีนะครับว่าดาวพุธเนี่ยได้มาขยับมาช่วยตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าทำให้สถานการณ์เนี่ยการเจรจาการที่เราจะทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายขึ้นเนี่ยโอ้ดีเยอะดีเยอะพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะครับถูกหูถูกใจกันได้รับการสอบประสานได้รับการร่วมมือด้วยเป็นอย่างดีแต่อย่างว่านะครับจังหวะที่เขาเรียกว่าความเป็นคู่ศัตรูเนี่ยมันก็ยังมีแนมแนมแซมแซมอยู่เพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวท่านเองเนี่ยดาวมฤตยูก็ยังคงทับลัคนาอยู่ดังนั้นไอ้การที่เรียกว่า มันจะมีอาการขึ้นได้บ้างนะครับ <laughs> โดยเฉพาะในลักษณะที่ดาวเล็งที่เป็นคู่ศัตรูลักษณะนี้มีตัวของท่านมาเกี่ยวพันด้วยเนี่ยนะครับ เรื่องกล้ามเนื้อเรื่องเส้นเอ็น เรื่องกระดูกเรื่องฟันเนี่ยนะครับเป็นได้หมดเลยนะฮะแต่ว่าเป็นแล้วมันไม่ได้เป็นเยอะหรอกแต่ตอนเป็นเนี่ยมันจะดูเหมือนว่า <laughs> เป็นมากนะครับ นะแล้วอยู่เป็นเองก็บางทีเนี่ยเรียกได้ว่าบทจะหายเนี่ยหายเอาดื้อๆนะครับไม่ใช่ว่าต้องทำอะไรกันยุ่งยากวุ่นวายมากมายแต่เรียกได้ว่าจะไม่ดูไม่แลเลยก็ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้ต้องดูต้องแลนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปล่อยไว้หายเองอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ความแปรปรวนอะไรต่างๆที่เกิดกับตัวของท่านเนี่ยมันยังค่อนข้างจะต้องอยู่ไปอีกนานนะครับเพราะว่า ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้ไปอีกราวๆต้องหกปีนะครับคือหกปีทีเดียวนะครับนะดังนั้นเนี่ยยังไงเสียเรื่องสุขภาพเนี่ยอยากจะแนะนำว่าอย่าละเลยนะครับอย่าปล่อยให้อาการเยอะแล้วถึงเอ่อปาดูมาแลนะครับเป็นน้อยๆนะฮะรีบจัดการเสียนะครับจะได้หายไวๆนะครับจะได้หายไวๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าการงานของท่านเนี่ยก็มองในลักษณะที่ดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยบอกตรงว่าคงจะหนักอยู่นะคงจะหนักอยู่เพราะว่าเวลาเสาร์เข้าไปเกี่ยวไปข้องกับภพไหนนะฮะเรื่องที่มันจะเบาเนี่ยมันไม่มีหรอกถ้าถามว่ามันจะดีไหมดีนะฮะดีเพราะเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภาของท่านนะครับการที่ภพดาวเจ้าเรือนภพสุภาเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเรือนของมิตรด้วยนะฮะเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับเรื่องที่จะได้รับผลดีของหน้าที่การงานหรือเรื่องต่างๆนี่คงมีนะครับนะฮะแล้วก็จะเป็นงานในลักษณะที่เรียกได้ว่าคงจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับจริงอยู่นะครับเสาร์เป็นดาว ธาตุดินนะครับ แต่ก็มีความเป็นไฟๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เรียกว่าไปอยู่ในเรือนของธาตุลมนะครับการที่จะทำให้นิ่งเนี่ยคงจะไม่นิ่งเลยครับคงจะต้องกลิ้งกันไปก่อนแหละครับนะฮะแล้วยังไงเสียเนี่ยก็คงจะได้หยุดในตอนที่เรียกได้ว่ามันมีการย้ายการเปลี่ยนนะครับจังหวะตรงนี้นะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างยาวนานเพราะว่าเสาร์จะต้องอยู่ในภพการงานเนี่ยไปถึงสิบเก้าพฤษภาคมปีหกแปดนู่นนะฮะไม่ใช่ปีหน้านะเป็นปีถัดไปเลยทีเดียวนะครับดังนั้นต้องอดทนนิดนึงนะครับความก้าวหน้ามีแน่นอนครับแต่ความเหนื่อยก็เหนื่อยกันพอสมควรทีเดียวก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ฝ่าฟันแล้วก็ผ่านนะฮะเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับถึงจะมีความยากนะฮะแต่ก็เป็นความยากที่จะทำให้ตัวเองนั้น ได้ข้าวได้ของได้ความเจริญในหน้าที่การงานด้วยกันทุกๆท่านเลยครับ